ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เอาพระบูชานะครับนี่ฮะ นี่องค์นี้ก็อยู่นานแล้วนะครับเนี่ยเป็นพระสังกัจจายน์นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับสีแดงนะครับเป็นพระของหลวงพ่อกวยนะครับพระสังกัจจายน์หลวงพ่อกวยขนาดบูชานะครับ เนี่ยหน้าตักสามนิ้วนะครับนี่ฮะ นี่พระบูชานะครับเรื่องโภคทรัพย์นะครับดีมากนะครับ นี่ดูเม็ดพระศกนะครับนี่ อุดมสมบูรณ์นะครับเนี่ย พระสังกัจจายน์หลวงพ่อกวยนะครับนี่ขนาดบูชานะครับท่านใดสนใจนะครับก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ นี่ เป็นเนื้อดินนะครับ เนื้อดินสีแดงนะครับออกดินสีแดงนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับองค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่ดูนะครับนี่พระสังกัจจายน์หลวงปู่ดูนะครับเนื้อปูนนะครับเนี่ยเนื้อปูนนะครับหลวงปู่ดู วัดสแกนะครับนี่ฮะ นี่ฐานเป็นฐานกีบอย่างนี้นะครับเนี่ยฐานพระสังกัจจายน์นะครับ นี่ ท่านใดสนใจนะครับก็ทักกันเข้ามานะครับ วันนี้จะเป็นพระขนาดบูชานะครับ อันนี้ก็จะเป็นนกคุ้มนะครับหลวงพ่อกวยนะครับเนี่ยหล่อไว้น้อยนะครับเนี่ย นี่ฮะ หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับเนี่ยนกคุ้มมีกลิ่งนะครับข้างในนะครับนี่ ตั้งบนหิ้งพระบูชานะครับนี่เก่านะครับเป็นเนื้อทองเหลืองเก่าเนื้อเขาเรียกเนื้อฝาบาทนะครับเนี่ยความเก่านะครับ นี่ ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นเนื้อดินนะครับนี่ มีกลิ่งข้างในนะครับเป็นคู่อย่างนี้เลยนะครับนกคุ้มนะครับ ตัวผู้ตัวเมียอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นสมเด็จงิ้วดำนะครับนี่แกะไอ้นี่ออกนะครับด้านบนนี่ฝังตะกรุดนะครับด้านล่าง ตะกรุด หนึ่งดอกนะครับเนี่ย สมเด็จงิ้วดำนะครับ นี่หลวงพ่อกวยนะครับ แกะด้วยมีดนะครับนี่ด้านหลังก็จะมี แกะเป็นอักขระยันเป็นยันนะนะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ นี่ก็พระสังกัจจายน์นะครับเนื้อทองเหลืองตะกรุดนะครับนี่ นี่ชอบองค์ไหนนะครับก็ทักกันเข้ามานะครับ นี่ นี่อันนี้องค์นี้ก็จะเป็นพระประธานในโบสถ์หรือพระพุทธเจ้าในวิหารนะครับนี่ฐานขาโต๊ะอย่างนี้นะครับนี่พระศิวลีพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ดูความเก่านะครับ นี่ นี่ก็แหวน นะครับ อันนี้สีผึ้งนะครับ ชอบชิ้นไหนก็ทักกันเข้ามานะครับ นี่ก็มีดนะครับนี่มีดหน้าเกี้ยวนะครับนี่ นี่ท่านชอบองค์ไหนนะครับหลังจากจบคลิปแล้วนะครับผมจะแปะเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ไว้ให้นะครับ นี่ก็ทักกันเข้ามาสอบถามราคากันได้นะครับ ครับสำหรับท่านที่จะติดต่อเช่าบูชานะครับ พระหลวงพ่อกวยนะครับสามารถติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด สาม หนึ่ง หก สอง สี่ นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก สาม นะครับ และฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ